Suship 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 เอ้า Suship หาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอามอนสเตอร์ที่เป็นพวก Suship มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเออชื่อซีรีส์แปลกดีนะครับ Suship ครับผมอ่ามีท่านผู้ชมแบบขอขอมาเหมือนกันนะครับผมเองก็เห็นผ่านๆตานะว่าไอ้พวกมอนสเตอร์พวกนี้มันเป็นมอนสเตอร์ที่แปลกประหลาดดีนะครับที่จริงจะเรียกว่าเป็นมอนสเตอร์ก็ได้นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นซีรีส์เลยก็ได้เพราะว่ามันมีการ์ดเวทมนต์กับดักในตัวของมันด้วยนะครับซึ่งไอ้พวกมอนสเตอร์ Suship การ์ด Suship นู่นนี่นั่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์ของพวกมันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเออก็คือว่าเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรหรอกครับก็เชื่อมโยงกันไปเชื่อมโยงกันมาก็เท่านั้นแหละแต่ความน่าสนุกของพวกมันก็คือว่ามันเอาการเล่นคำมาครับมาใช้ครับผมเออคือคำว่าซูชิบวกกับคำว่า ship นะครับผมกลายเป็นคำว่า Suship ครับเออซึ่งซูชิทุกคนเคยกินกันใช่ไหมครับถูกต้องครับผมมันคือไอ้ข้าวปั้นซูชิที่มีหน้านู่นนี่นั่นเป็นพวกปลาไข่ปลาไข่หวานนู่นนี่นั่นแหละครับผมเออก็คือซูชิอันนั้นครับแล้วมันเอามาผสมกับคำว่า ship ที่แปลประมาณว่าเรืออะไรแบบนั้นไปนะครับแล้วชื่อภาษาญี่ปุ่นของพวกมันก็จะใช้คำว่ากุนคังนะครับผมกุนคังเนี่ยมันก็จะไปพ้องเสียงกับคำว่าพวกเรือที่แบบว่าใช้ในการสงครามอะไรพวกนี้นะครับผมเออมันก็จะมี feeling ประมาณนั้นครับผมซึ่ง artwork ของพวกมันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าโอ้มันมีความเป็นเรือรบนะครับแล้วก็มันจะมีความเป็นซูชิซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเอามาผสานกันได้ยังไงแล้วแม่งลงตัวมากๆเลยนะเออก็คือว่าการ์ดที่อยู่ในซีรีส์ของพวก Suship นะครับขอเรียกตามชื่อของภาษาอังกฤษไปแล้วกันนะครับมันจะได้ดูแบบลื่นๆหูหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมันกุนคังนะครับมันจะไม่ค่อยแบบรื่นหูสำหรับใครบางคนนะก็เรียก Suship ไปแล้วกันเนาะซึ่งไอ้พวก Suship เนี่ยจำนวนการ์ดของพวกมันนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบใบครับผมแบ่งเป็นมอนสเตอร์ไปแล้วก็แปดนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นพวกการ์ดเวทมนต์กับดักแค่อย่างละใบเท่านั้นเองในคลิปนี้ก็ถือว่าขำๆละกันนะครับผมพูดถึงพวกการ์ด Suship แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าพวกมันจะเป็นการ์ดอะไรยังไงบ้างนะครับมีข้อมูลอะไรน่าสนใจแล้วก็เอฟเฟกต์ของพวกมันเนี่ยจะเป็นอย่างที่เราหวังกันไว้หรือเปล่านะครับผมเออจะน่ารักหรือเปล่านี้ก็เกริ่นกันประมาณนี้นะครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่มันเยอะเอาแค่ว่ามันเป็นซูชิที่มาเป็นเรือรบก็เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามารู้จักกันรายใบกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากใบแรกกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาครับการ์ดใบนี้นะครับผมมีชื่อว่ากุนคัน Suship ชาริครับผมกุนคัน Suship ชารินะครับเออก็ชื่อการ์ดของพวกมันรู้สึกว่าก็จะใช้คำว่ากุนคันนี่แหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันว่า Suship อย่างที่บอกไปนะครับผมซึ่งไอชื่อของไอตัวนี้นะกุนคันก็จะเป็นคำพ้องเสียงของคำว่าพวกเรือรบที่ผมบอกไปนะครับ Suship ก็เป็นการเอาคำว่าซูชิมาผสมกับ ship แล้วก็กลายเป็น Suship ส่วนชารินะครับมันจะแปลว่าเป็นข้าวที่ใช้ทำซูชินั่นแหละครับผมเป็นการประสานกันได้อย่างดีเลยนะแล้วก็ทุกคนดู artwork ของมันครับผมโอ้โหเป็นข้าวปั้นที่เอาสาหร่ายมาห่อซะด้วยนะครับผมเออนะครับไอตัวนี้นะเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผาน้ำเลเวลสี่พลังโจมตี สองพัน ป้องกันศูนย์ครับผม ตรรกะไม่มีแล้วครับผมคือแบบเป็นข้าวปั้นซูชิที่กำลังห่อสาหร่ายนะครับธาตุไฟแต่เป็นเผ่าน้ำเออทุกคนครับผมขอคำอธิบายหน่อยว่ามันเป็นมายังไงเนาะโอ้แต่ text card ของมันนี่คือยาวมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเขียนอธิบายว่าว่าอะไรบ้างนะครับข้อมูลเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรือนะครับผมที่มีการทำรูปร่างเป็นเหมือนซูชิครับมีการประกอบวัตถุดิบต่างๆนานาขึ้นมาอย่างพิถีพิถันนะครับแล้วก็มันจะมีการใช้ข้าวที่เป็นข้าวยุคเก่านะครับที่มีความอร่อยมีความกลมกล่อมเป็นอย่างดีผสานขึ้นมานะครับให้มีความหนาให้มีความแน่นเพื่อให้เกิดความแข็งแรงของตัวเรือรบที่มีความเป็นซูชิอันนี้นะครับแล้วก็นอกจากเม็ดข้าวที่มีการประกอบขึ้นอย่างพิถีพิถันแล้วนั้นยังมีการใช้น้ำส้มสายชูที่มีความเข้มข้นซึ่งการผสานกันทุกวัตถุดิบของการสร้างเป็นกุนคันซูชิปชาริอันนี้นะครับมันก็ส่งผลให้มีรูปร่างที่สวยงามแล้วก็ส่งกลิ่นที่หอมโชยซึ่งวัตถุดิบและกระบวนการสร้างต่างๆของกุนคันซูชิปชาริอันนี้นะครับเกิดจากเทคโนโลยีหรือผู้สร้างที่มีชื่อว่าเอโดฟรอนต์ครับผมเออก็คือว่ามีการประกอบขึ้นมาแล้วก็เกิดความประทับใจแก่ผู้ที่มาพบเห็นมากเลยครับ ข้อมูลอะไรวะเนี่ยนะครับผมเออเพิ่งเคยเห็น text card ของพวกการ์ดเหลืองที่มันยาวขนาดนี้นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวอื่นตัวใดอีกบ้างนะตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้คือกุนคันซูชิปชาริเรดครับผมกุนคันซูชิปชาริเรดเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาน้ำเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพัน ครับคือชาริเรดนะครับก็สื่อให้เห็นว่าข้าวซูชิที่ใช้สำหรับการ์ดใบนี้มันจะเป็นข้าวสีแดงครับผมเออก็คือปกติซูชิที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวสีขาวใช่ไหมข้าวญี่ปุ่นตามปกติแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นข้าวชาริสีแดงซึ่งผมเองก็ไม่เคยกินไอ้พวกข้าวปั้นซูชิสีแดงๆนี้เหมือนกันนะครับผมเอฟเฟกต์ของไอ้ตัวนี้นะครับแหมมีเอฟเฟกต์ซะด้วยนะเอฟเฟกต์ของมันมีสองอย่างครับผมโดยเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยนะครับก็คือชื่อของการ์ดใบนี้นะครับเวลาที่มันอยู่บนมือใน deck บน field หรือในสุสานของเรามันจะมีชื่อเป็นกุนคันซูชิปชารินะครับผมก็คือไอ้ตัวเมื่อกี้แหละส่วนเอฟเฟกต์ที่สองก็คือว่าถ้าบนมือของเรานั้นมีกุนคันซูชิชารินะครับเราสามารถโชว์การ์ดใบนั้นบนมือของเราให้อีกฝ่ายเห็นแล้วเราก็จะสามารถอัญเชิญกุนคันซูชิชาริเรตัวนี้ลงมาบน field แบบพิเศษได้หลังจากที่เราอัญเชิญมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ครับนั่นก็คือเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ติดชื่อซูชิปจากใน deck หนึ่งตัวนะครับยกเว้นตัวของกุนคันซูชิชารินะอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษนะครับโดยที่ว่าทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลด้วยเมื่อเราอัญเชิญลงมาเสร็จแล้วนะครับผมให้ใช้การ์ดใบนั้นกับการ์ดใบนี้ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz ลงมาหนึ่งตัวครับผมซึ่งมอนสเตอร์ Xyz ที่เราจะอัญเชิญแบบพิเศษลงมานั้นจะเป็นมอนสเตอร์ Xyz ที่มีชื่อของมอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญนั้นนะอยู่ใน text card ของมันนะครับซึ่งไอ้พวกมอนสเตอร์ที่เป็นซูชิปเนี่ยมันจะมีเป็นซูชิหน้าต่างๆครับผมแล้วมันจะมีเวอร์ชันอัปเกรดเป็นมอนสเตอร์ Xyz ด้วยก็นั่นแหละครับก็คืออัญเชิญไอ้พวกมอนสเตอร์ที่เป็นเวอร์ชันมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธรรมดาลงมาก่อนแล้วก็จะสามารถเอามาใช้กับไอ้ตัวนี้เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz ลงมาได้นั่นเองครับพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ตัวต่อๆไปกันครับผมตัวนี้นะครับกุนคันซูชิอิคุระครับกุนคันซูชิอิคุระเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาน้ำเลเวลสี่พลังโจมตีสองร้อยป้องกัน สามร้อย จะเป็นซูชิหน้าไข่ปลานะครับผมอ่านี่ก็เห็นได้ทั่วไปในพวกร้านซูชินะครับกุนคัน Suship อิคุระนะครับมันเป็นมอนสเตอร์ที่มีสองเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นมีกุนคันซูชิชาริอยู่เราจะสามารถอัญเชิญกุนคันซูชิอิคุระลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษนี้นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่สองนะครับเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเหมือนกันครับผมในช่วง main phase ของเราให้เราหงายการ์ดใบบนสุดของ deck สามใบถ้าหากว่าเราเจอการ์ดที่ชื่อว่ากุนคันซูชิชารินะครับเราจะสามารถเอาขึ้นมาบนมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับผมแล้วก็การ์ดที่เหลืออีกสองใบก็เอากลับไปวางไว้ใน deck ครับซึ่งเมื่อกี้ก็จะมีไอตัวกุนคันซูชิชาริเรดด้วยนะครับเป็นตัวข้าวแดงนะเออซึ่งต้องบอกว่าไอตัวนั้นมันอยู่ในไหนมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่ากุนคันซูชิชาริอยู่แล้วครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แค่ไอสองตัวนั้นเข้ามาให้ครบสามใบเนี่ยผมว่าก็ต่อ combo กับไอ้พวก Suship ตัวอื่นได้แล้วนะตัวต่อไปนะครับผมกุนคันซูชิชิราอุโอะครับกุนคันซูชิชิราอุโอะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาน้ำเลเวลสี่พลังโจมตีสองร้อยป้องกันสองร้อยห้าสิบครับผมการ์ดใบนี้นะครับดูหน้าซูชิมันก่อนครับผมหน้าซูชิเนี่ยมันจะเป็นปลาที่ชื่อว่าชิราอุโอะครับผมอ่าซึ่งปลาชิราอุโอะภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะมันเป็นปลาขาวตัวหนึ่งละกันที่เป็นหนึ่งในหน้าซูชิได้ละกันเนาะภาพอย่างที่ทุกคนเห็นที่หน้าจอนี่แหละครับเออมันมีสองเอฟเฟกต์นะซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าถ้าบน field ของเรานะครับมีมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่ากุนคันซูชิชาริหรือมอนสเตอร์ Xyz ที่ใช้ซูชิชาริเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Xyz เราจะสามารถอัญเชิญกุนคันซูชิชิราโอะจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือในช่วง main phase ของเราเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Suship หนึ่งตัวจากบนมือนะครับยกเว้นตัวของกุนคันซูชิชิราโอะอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับหลังจากนั้นเราจะสามารถเลือกการ์ดกุนคันซูชิชาริจากใน deck หรือจากสุสานของเรานะครับเลือกตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็เอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ได้เลยครับซึ่งมันจะมีเป็นตัวกุนคันซูชิชาริกับตัวกุนคันซูชิชาริเรดใช่ไหมครับเราก็จัดอันดับตามต้องการเลยว่าจะเอาไอ้ตัวข้าวแดงหรือจะเอาไอ้ตัวข้าวขาวเนี่ยเอาไว้อยู่อันดับไหนนะครับผมตัวต่อไปนะครับกุนคันซูชิอุนิครับผมกุนคันซูชิอุนิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาน้ำเลเวลห้าพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกันห้าร้อยครับการ์ดใบนี้นะครับผมมันมีอยู่สองเอฟเฟกต์ครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมมันเป็นหน้าอูนิเลยนะอูนิคืออะไรหอยเม่นใช่ไหมเออใครเคยกินซูชิหน้าหอยเม่นมั่งครับผมส่วนตัวผมเนี่ยเคยไปร้านซูชิแล้วก็มีสั่งกินบ้างครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ารสชาติตัวเนี้ยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะครับผมชอบแบบหน้าปลาแซลมอนหน้าปลาทูน่าอะไรพวกนี้มากกว่านะครับหน้ากุ้งทอดก็มีนะเวลาไปร้านซูชินะครับก็จะอร่อยนะเออใครชอบกินแบบอูนิเนี่ยก็มาแชร์ให้ฟังกันหน่อยนะเพราะว่าผมเองก็มีเพื่อนที่ชอบกินซูชิหน้าอูนิเหมือนกันนะครับโอเคกลับมาที่เอฟเฟกต์ของการ์ดกันครับผม เอฟเฟกต์ของไอ้ตัวนี้มี สอง อย่าง โดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ของมันนะครับคือเราสามารถโชว์การ์ด Suship ยกเว้นตัวของกุนคัน Suship อูนินะ โชว์การ์ด Suship ให้อีกฝ่ายดู แล้วก็เราจะสามารถอัญเชิญกุนคัน Suship อูนิจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ครับคือถ้าการ์ดที่เราโชว์เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษตัว Suship อูนิลงมาเป็นมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่ากุนคัน Suship ชารินั้น เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้ด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราโชว์ให้ดูนั้นไม่ใช่กุนคันซูชิชาริปนะครับให้เอาการ์ดใบนั้นไปวางไว้ใบล่างสุดของ deck ครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Suship หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับแล้วก็ทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นกลายเป็นเลเวลสี่หรือเป็นเลเวลห้าได้ครับเมื่อเปลี่ยนเลเวลมอนสเตอร์เป้าหมายเสร็จนั้นให้เราเอาการ์ดกุนคันซูชิชาริปหนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับมันก็วนกันอยู่ประมาณนี้เนาะเออก็คือว่าเอาตัวข้าวซูชินะอยู่บนมือนะเอาใส่เข้าไปใน deck นะแล้วเอาจาก deck ขึ้นมาบนมือนะนะครับวนๆอยู่ประมาณนี้จริงๆครับผมเออ combo กันไปเรื่อยๆเลยนะตัวต่อไปนะครับผมเอาละมาสู่ Monster Exceed กันบ้างแล้วครับผม Monster Exceed ก็จะเป็นเรือซูชิที่มีการอัปเกรดดูกลายเป็นอาหารซูชิที่น่ากินมากๆเลยนะครับอารมณ์ไปแบบร้านสายพานแล้วก็มีเป็นซูชิชุดใหญ่เสิร์ฟให้เราที่แบบเป็นเกรดพรีเมียมโดยที่เราไม่ต้องหยิบจากสายพานเองเลยนะมาดูการ์ดใบแรกกันก่อนเลยครับผมการ์ดใบนี้คือกุนคัน Suship อิคุระแบบฉบับเรือรบยักษ์ครับผมกุนคัน Suship อิคุระแบบฉบับเรือรบยักษ์เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุไฟเผาน้ำ rank สี่พลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน สามร้อย ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวอัญเชิญ Exceed มันลงมานะครับผมอ่าซึ่งก็เป็นเรือที่เป็นซูชิแล้วก็มีเป็นไข่ปลาจำนวนมากวางอยู่นั่นเองนะครับโอ้ยอันนี้บอกเลยว่าแบบใครเคยไปแบบร้านที่เป็นพวกแบบร้านซูชิโดยตรงอะไรเงี้ยเวลาสั่งที่เป็นซูชิเซตใหญ่ๆใช่ไหมมันก็จะมีแบบวางมาประมาณนี้แหละนะการ์ดใบนี้จะมีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือเมื่อมันถูกอัญเชิญ Exceed ลงมาได้สำเร็จถ้าเกิดว่าวัตถุดิบ Exceed ของมันมีการ์ดดังนี้มันก็จะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ครับถ้ามีวัตถุดิบ Exceed เป็นตัวกุนคัน Suship ชารินะครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับแล้วก็ถ้ามีเป็นตัวกุนคัน Suship อิคุระในหนึ่ง Battle Phase นั้นนะครับมันจะสามารถโจมตีได้สองครั้งครับผมอ่าก็ไม่แปลกอะไรนะเพราะว่าไอตัวกุนคัน Suship อิคุระเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแบบว่าซูชิธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าคราวนี้เป็นซูชิระดับพรีเมียมเออมันก็จะต้องมีเอฟเฟกต์ที่เพิ่มไปจากนั้นนะและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับก็คือ turn ละครั้งถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Suship ของเราที่มีการอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาสามารถมอบความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ได้เราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้หนึ่งใบแล้วก็ทำลายทิ้งได้เลยครับโอ้โหเป็นเรือรบจริงๆโจมตีสองทีก็ยังได้นะครับแล้วก็ยังทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมกุนคัน Suship ชิราโอเรือรบแนวหน้าครับกุนคัน Suship ชิราโอเรือรบแนวหน้านะครับเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุไฟเผาน้ำ rank สี่พลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน สองร้อยห้าสิบ ครับผม การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมานะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สอง อย่างเช่นกันครับผมเอฟเฟกที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญ Exceed ลงมาได้สำเร็จนะครับ มันจะได้รับเอฟเฟกเพิ่มเติมตามวัตถุดิบ Exceed ที่ใช้อัญเชิญมันลงมาดังนี้ครับผม ถ้าเกิดว่ามันมีการใช้กุนคัน Suship ชาริ เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck เพิ่มได้ หนึ่ง ใบครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการใช้กุนคัน Suship ชิราโอะนะครับ ก็คือไอตัวต้นแบบที่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธรรมดานะ เราจะสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดชื่อ Suship จากใน deck หนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ แล้วก็เอฟเฟกที่สองนะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Suship ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมานั้น จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกันตั้งต้นของมันด้วยครับ ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้คือกุนคัน Suship อูนิสุดยอดเรือรบนั่นเองครับ กุนคัน Suship อูนิสุดยอดเรือรบเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุไฟเผ่าน้ำ rank ห้า พลังโจมตี สองพันเก้าร้อย ป้องกัน ห้าร้อย ครับผมพลังโจมตีโคตรโหดไอตัวนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลห้า สองตัวในการอัญเชิญ Exceed มันลงมานะครับเอฟเฟกก็มีอยู่ สอง อย่างนะครับซึ่งเอฟเฟกแรกก่อนเลยคือมอนสเตอร์ตัวนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบ Exceed ลงมาได้สำเร็จนะครับให้มาดูว่ามันใช้ตัวอะไรเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed แล้วมันก็จะได้รับเอฟเฟกดังนี้ครับผมถ้าเกิดว่าวัตถุดิบ Exceed นั้นมีกุนคัน Suship ชารินะครับเราก็จะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ หนึ่ง ใบ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเป็นกุนคัน Suship อูนิการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีผู้เล่นได้โดยตรงครับผมโอ้โห พลังโจมตี สองพันเก้าร้อย โจมตีโดยตรงได้อีกด้วย และเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับในช่วง main phase ของเราและในช่วง Battle Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ได้ตามจำนวนมอนสเตอร์ Suship ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาจาก Extra Deck ของเรานะครับสมมติว่าตอนนั้นเรามีเป็นมอนสเตอร์แบบ Suship ที่เป็น Exceed อยู่ประมาณ สาม ตัวอย่างเงี้ยเราก็เลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งสามใบแล้วก็ทำให้เอฟเฟกของการ์ดเหล่านั้นไร้ผลได้ครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมเหลือการ์ดเวทมนต์กับกับดักอย่างละใบนะครับมาดูการ์ดใบนี้ก่อนครับผมการ์ดใบนี้ผมจะขอเรียกมันว่าท่าเรือกุนคัน Suship ไคเซนครับผมท่าเรือกุนคัน Suship ไคเซนนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับซึ่งอันนี้ผมขอชี้แจงเรื่องชื่อมันนิดนึงครับผมเออคือกุนคัน Suship อันนี้ทุกคนคงไม่ขัดอะไรใช่ไหมแล้วก็อ่าท่าเรือนะครับก็ดูจาก artwork แล้วก็คงเป็นท่าเรือนั่นแหละนะแต่ว่าชื่อการ์ดของภาษาญี่ปุ่นมันนะครับมีการใส่คำว่าไคเซนนะแล้วก็ชื่อการ์ดภาษาอังกฤษมันก็จะมีคำว่า seaside นะครับซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเล่นคำกับพวกแบบอาหารทะเลนะครับเพราะว่าไคเซนเนี่ยมันแปลว่าอาหารทะเลได้ด้วยซึ่งไอ้พวกหน้าซูชิที่ผมเล่ามาส่วนใหญ่ก็นับเป็นอาหารทะเลก็ได้เหมือนกันนะครับเออแต่เสียดายว่าหน้าซูชิมันน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าท่าเรือนี่คือแบบดูอาจจะมีความหลากหลายทางวัตถุดิบในการเอามาใส่ซูชิก็ได้เหมือนกันเนาะการ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ field เนาะซึ่งมันก็จะมีเอฟเฟกของมันอยู่ก็คือ turn ละครั้ง ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่เป็นพวก Suship ของเรามีการอัญเชิญแบบปกติ หรือมีการอัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จนะครับให้เราเลือกการ์ด Suship หนึ่งใบจากใน deck เอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ครับผมและเอฟเฟกที่สองนะครับก็คือ turn ละครั้ง ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Suship ของเราที่อยู่บน field ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมานั้นนะครับถูกอีกฝ่ายหนึ่งส่งลงสุสานไป แล้วทีนี้ให้อีกฝ่ายหนึ่งจ่าย life point ตามพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปนั้น แล้วเราก็จะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ดังนี้ได้นะครับ ก็คืออัญเชิญกุนคัน Suship Shari หนึ่งตัวจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ หลังจากนั้นให้เอากุนคัน Suship Shari ตัวนั้นนะครับผมไปเป็นวัตถุดิบ Exceed อัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ที่เป็นตัว Suship จากใน Extra Deck ลงมาบน field ได้ด้วยครับผมเรามาถึงตรงนี้แล้วก็จะรู้นะว่าไอ้พวกมอนสเตอร์ Suship เนี่ยมันไม่ตายง่ายๆจริงๆนะครับมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้มันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างจะทรงพลังในแง่นี้นะการ์ดใบต่อไปนะครับผมกุนคัน Suship Daily Special ครับกุนคัน Suship Daily Special เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะมีอยู่สองเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับคือเราสามารถโชว์มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Suship จากใน deck สามตัวให้อีกฝ่ายหนึ่งดู หลังจากนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกหนึ่งใบจากในนั้นมามอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายเลือกนั้นนะครับผมจะขึ้นมาอยู่บนมือของเราครับแล้วการ์ดที่เหลือก็เอากลับเข้าไปใน deck ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับตอนที่เราใช้งานมันถ้าเกิดว่าเรามีการโชว์การ์ดกุนคันซูชิชาริบนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเนี่ยการ์ดสามใบที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายดูนั้นนะครับคนเลือกจะกลายเป็นเราเองครับผมเออก็มีเงื่อนไขที่มันพลิกแพลงนิดนึงแล้วกัน ถ้าเราต้องการเลือกเองนะครับก็โชว์การ์ดกุนคัน Suship Shari ให้อีกฝ่ายดูเออแต่ว่าถ้าเราแบบต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกเมนูซิว่าจะเอาแบบว่า Suship อันไหน เราก็ไม่ต้องโชว์ไอ้กุนคัน Suship Shari ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูนั่นเองนะเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับก็คือเราสามารถ remove การ์ดใบนี้จากสุสานไปได้ แล้วก็เลือกมอนสเตอร์สามตัวที่ติดชื่อ Suship จากในสุสานของเรานะครับเอามอนสเตอร์สามตัวนั้นกลับเข้าไปใน deck แล้วเราก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของกุนคัน Suship Daily Special นั้นไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Suship ทั้งหลายเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าทำคลิปนี้แล้วเป็นการทำจักรวาลการ์ดยูกิโอที่ผมแม่งหิวมากๆนะครับและผมจะบอกว่าที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยตอนประมาณสี่ทุ่มครับผม <laughs> โคตรหิวเลยครับผมเพราะการ์ดแต่ละใบนี้พูดไปมันก็น่ากินนะไอ้พวกซูชินะผมเป็นคนชอบกินซูชิอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวแม่งได้มีจัดมื้อดึกกันจนได้นะครับผมอ่ะก็ขอจบคลิปกันเท่านี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วนะครับมีข้อมูลเสริมอะไรยังไงนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพวกการ์ด Suship ทั้งหลายเหล่านี้นะครับดูแลหิวเหมือนกันไหมอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวขอตัวไปกินซูชิก่อนเอ้ยไม่ใช่นะครับผมถ้าท่านผู้ชมดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ